พระรันตนไตรพระพุทธธรรมพระสงฆ์ปิตามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านขอให้ข้าพเจ้าเจริญในทางธรรมขอให้จิตรวมเป็นหนึ่งขอให้ถึงการพ้นทุกข์เยธรรมาเหตุปัปภาวาเตสังเหตุตถาคโตเตสังจัดโยนิโรโทจัด เอวังวาทิมหาสมโนเนตังมะมะเนโสหะมะัสมินะเมโสอัตตากัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตันหาสิเนโหอวิชานีวรานานัง สัตตานังตันหาสัญโยชนานังหีนายะทาตุยาวิญญานังปฏิิตังเอวังอายติงปุณพาวาพินิพติโหติกัมมังเขตตังวิญญานังพีชังตันหาสิเนหู อวิชานีวรนานังสัตตานังตันหาสัญโยชนานังหีนายะทาตุยาเจตนาปฏิทิตาปาธนาปฏิทิตาเอวังอายติงปุนพภาวิพิิพติโหติกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตันหา สีห์โหอวิชานีวรนานังสัตตานังตัญหาสัญโยชนานังมัชิมายะทาตุยาวิญญาณังปฏิหิตังเอวังอายติงปุนภพวาพินิพติโหติกัมมังเขตังวิญญาณังพีชัง ตันหาสิเมโหอวิชานีวละนานังสัตตานังตันหาสัญโยชนานังมัชฌิมายะทาตุยาเจตนาปฏิทิตาปาธนาปฏิทิตาเอวังอายะติงปุณพภาวาพินิปติโหติกัมมังเขตัง วิญญาณังทีชังตันหาสินโโหอวิชานีวรักนานังสัตตานังตันหาสัญโยชนานังปณีตายะทาตุยาวิญญาณังปฏิธิตังเอวังอายติงปุรนภวาะทินิพติโหติกัมมังเขตตัง วิญญาณังพีชังตันหาสินโหอวิชานีวรนานังสัตตานังตันหาสัญโยชนานังปณีตายะพาตุยาเจตนาปฏิทิตาปาธนาปฏิทิตาเอวังอายติงปุณพภาวาพินิปติหติ กามมาตุพิฆเวปฏิจจอุปชติกามสัญญากามสัญญังปฏิจจอุปชติกามสังกโปกามสังกปังปฏิจจอุปชติกามฉันโทกามัฉันทางปฏิจจอุปชติ กามะปะลิลาหูกามะปะลิลาหังปฏิจจอุปชติกามะปะลิเยสนะพยาปาทธาตุพิฆเวปฏิจจอุปชติพยาปาทสัญญาพยาปาท,ส,ญญาาปาทสัญญังปฏิจจ อุปชติพยาปาทัสังกปโปพยาปาทัสังกปังปฏิจจกอุปชติพยาปาทัฉันโทพยาปาทัฉันทังปฏิจจกอุปชติพยาปาทัปลิลาหูพยาปาทัปลิ ลาหังปฏิจจุปชติพยาปาทับปริเยสนาวิหิงสาทาตุพิคเวปฏิจจุปชติวิหิงสาสัญญาวิหิงสาสัญญา ปฏิจจอุปชติว mm ิห hmm. ิงสาสังกโปวิหิงสาสังกปังปฏิจจอุปชติวิหิงสาฉันโทวิหิงสาฉันทังปฏิจจอุปชติวิหิงสาสังกโปวิหิงสา สังกปังปฏิจจกอุปชติวิหิงสาปาลิลาหูวิหิงสาสังกปังปฏิจจกอุปชติวิหิงสาฉันโท วิหิงสาฉันทางปฏิจจอุปชติวิหิงสาปริลาหงวิหิงสาปริลาหังปฏิจจอุปชติวิหิงสาปริเยสนา ยานีถาภูตานิสมาคตานิพุงมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาพวันตุอโทปิสักกันจัสุนันตุภาสิตังตัดสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพ เมตังกโลทะมนุสยาปชายะทิวาจะลัตโตจะหลันติเยพลิงตัสสมาหิเนลคักขถะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทวัวาหูลังวาสักเเคสุวายังละตนังปณีตัง นะโนสมังอัตคีตถาคเตนะอิตัมปิพุเทละตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหตุขยังวิลาคังอมตตังปณิตังยัตชักคาสกยมุนี สมาหิโตนตัเตนัรรมเมนัสมัติกินจิจะตูหักปาเยหิจะวิปมุตโตอิทงังมี ยานีจ่กปูตานิสมาทุตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเพวปูตาสมนะผวันตุอัทโตกติสักกันจากสุนันโตภาสิตังตัสมาหิปูตานิสาเมธาสัพเพเมตังตโลทะมนุสิยาปชายะทิวาจากลัตโตจากฮลันติเยพลิงตัสมาหิ เนละกะะักขถอสมัสตายังกินจิตวิตตังอิทวามุลังวาสเคสุวาอย่างรับตนังปณิตังนะโนสมังอถิตถาคตนะอิตันติพุเทรับตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโมตุ กยังวิลาคังอมตังตังฑ์ยัตทัชข,ขาสกยมุนีสมัยโตนะเตนะธรรมเมนะสมติกินจิอิตตัมปิธรรมเมลักษณงตัตเอเตนะสัจเจนะสุววทิโหุโส ยำพุทธเศษโถรปริวนิณีสุจริงสมาทิมานันตลิกัญยมาหูสมาทิานาเตนะมสมนุนะ ona, วิชติอิตัมปิธรรมเมละตนังปนิตาเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ บุคลาอัฏฐสตังปัสสะาจัตตาลิเอตานิยุคคานิโหนตตเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุชินานิมหัพพลานิอิตัมปิสังเคลัตนาปณีตัา เอเตนะสัตเจนะสุวติโหตุสุปยุตตามัสาทันเหนะนิกรรมมิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปัตาอมมตังวิคายหะละทัทธามุทธา มิตรพุติงพุธชมานาอีตัมปิสังเคลัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวชิโอโตุ กทางเนมาตาปิตุนางหงตตสกิตาหงโตมาตาปิตุโลกอีกทางเนยาปินังหงตตสกิตาหงัวยาปโยอีกทางเนคลุปัจชายาจริยางหงโตสกิตาหงโตคลุปัจชายาจริยาอีกทางสัพพะเทวานางหงโตสกิตาหงโตสัพพเทวาอีกทาง